สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 15 เมษายน 63 ครับ เป็นช่วงฤดูแล้งครับ ฝนยังบ่ลงเลยครับที่จังหวัดน่าน ผมจะมาใส่ปุ๋ยต้นลองกองนะครับ นี่ผมปลูกมาประมาณปี 6 เดือนแล้วครับท่านผู้ชม พอเนี่ยครับ เนี่ยครับ ความสูงเขาประมาณ 2 เมตรแล้วครับ ผมสูง 170 เซนครับ ผมจะมาใส่ปุ๋ยฤดูแล้งครับ ว่าผมจะทำแบบใดนะครับท่านผู้ชม มาผ่อเลยครับ นี่แหละครับ นี่คือปุ๋ย 15 15 ครับ สูตรสามตัวนะครับ นี่น้ำประมาณ ตอนนี้น้ำอยู่นี่ประมาณ 15 ลิตรนะครับท่านผู้ชม นี่ 15 ลิตรนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยไปประมาณ เนี่ยครับ หนึ่งช้อนเลยครับ ช้อนแกงนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เราก็คนๆ เขาละลายก่อนครับ คนเขาละลายก่อนครับ เอาละครับ เขาละลายแล้วเราก็เทใส่ในบัวครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พร้อมไปเลยนะครับ นี่ครับ ลดไปเลยครับ ใส่ไปเลย แล้วก็นี่ก็คือต้นทุเรียนนะครับ ที่ผมปลูก ทุเรียนนี่หมอนทองครับ ปลูกโก้กันครับ โก้กับต้นลองกองนะครับ คือเขาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำขวดไปเลยนะครับ น้ำปุ๋ยเนี่ยนะครับ เอากระเทราดลงไปเลยครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การใส่ปุ๋ยต้นลองกองนะครับ แถมด้วยต้นทุเรียน <laughs> พันธุ์หมอนทองตวย <laughs> ผมจะปลูกกู้กั๋นแบบนี้แหละครับ เพราะว่าหื้อเขาแข่งขันกั๋นครับ เวลาต้นใดต้นนึ่งต๋าย เขาก็ยังเหลืออยู่ต้นนะครับท่านผู้ชม เพราะพื้นที่แถวนี้ก็จะเป๋นเล็มห้วยก็จริงนะครับ ห้วยแล้งนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีน้ำครับ ช่วงฤดูฝนนี่น้ำเยอะมากมายครับ แต่ช่วงฤดูแล้งนี่แทบจะบ่มีนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลก์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามตวยเน่อครับ จะได้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมและจะทำคลิปใหม่ๆ ครับ ลาไปก่อน